ก็เจอทีมเดียวมึงเนี่ย ไอ้สัตว์แม่งเล่นกันอย่างนี้เหี้ยโคตรกากกระจอกด้วย มึงอายุเท่าไหร่วะ กูอายุ30แล้วไอ้ต้นตีน ไปมึงพูดอะไรของมึงวะกูไม่ได้ยิน มีเลขบัญชีไหม เอาเลขบัญชีมาเดี๋ยวกูโอนตังค์ไปให้ไปซื้อไม้ใหม่ไป ไอ้เหี้ยบ้านกูรวย เติมเกมวันละพันเนี่ยแม่กูตามใจเนี่ย สนใจมาอยู่กับกูได้นะ กูเล่นบ้านไอ้สัส กูเล่นบ้านมึงเอ้ยกูเล่นบ้านมีของกินเยอะแยะเลยมาดิ ไอ้เหี้ย รู้จักพ่อกูเปล่า พ่อกูเป็นสสไอ้สัสสสอะสาวสวยไอ้ควาย หัวเราะคุยเลยแต่เดี๋ยวเตะหัวแตกเลยนะตีแม่ง